สวัสดีครับ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถเก๋งใหญ่นะครับ ระดับผู้บริหารผมแนะนำคันนี้เลย ปกติผมไม่ค่อยได้มารีวิว Camry หรอกครับ แต่คันเนี้ยน่าสนใจจริงๆ ราคาเป็นแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดประจำการ นี่แบบนี้เลยมีไฟ daytime นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สวยๆ เหมือนใหม่เลย คันนี้ปี หนึ่งเจ็ด นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นปี หนึ่งเจ็ด หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน สองจุดศูนย์ รุ่น G มาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้านี่ได้โคมไฟนะครับ แบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime แบบนี้ให้แล้วนะครับ งบประมาณเนี่ย ตอนนี้เราไปซื้อได้แค่ตัว Vios ไอ้ตัว Yaris Ativ นะครับ หกแสนกลางๆ แต่ได้ รถเก๋งผู้บริหารนะครับ ที่ออปชั่นครบๆ มีไฟ daytime มีไฟตัดหมอก ได้ไฟโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์หน้าให้ด้วย สวยๆแบบนี้ ขับไปไหนมาไหนหรูหราระดับผู้บริหารอย่างแน่นอนนะครับ มีม่านไฟฟ้าให้สำหรับออปชั่นตัวรถ อ่า มันดูผิวพรรณตัวรถกันดีกว่า คันนี้เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับ สวยๆเลย นี่ รอยเอ่อเหลี่ยมสันคมนะครับ ของตัวซุ้มล้อ นี่ สวยๆเดิมๆ คันนี้ได้ล้อแม็กนะครับ นี่ได้ล้อแม็กยาง Bridgestone ให้แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ แม็กเดิมแท้โตโยต้า เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ เอ่อ เครื่อง สองพัน นี่ก็ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ นี่ครับ ผิวพรรณด้านข้างสวยๆ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ ผมเดินเช็คให้แล้ว ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็มีม่านไฟฟ้าให้ สำหรับด้านใน เพราะเป็นรถผู้บริหารนะครับ รถครอบครัว ขับไปไหนมาไหนไม่อายใครแน่นอน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้รถเก๋งระดับผู้บริหารมาใช้เลย มีเซ็นเซอร์หลังให้อีก สี่ จุดนะครับ ด้านหน้าอีก สอง จุด ด้านท้ายสวยๆแบบนี้ ดูหรูหราดู luxury นะครับสำหรับตัว อัลติส ที่ผมให้ดูผิวพรรณรอบคันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจาะลึกทางด้านในกัน นี่ผิวพรรณสวยๆนะครับ ไม่ได้มีแบบร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รับประกันโดยบริษัทเพชรยนต์ นี่คันนี้ครับ นี่ให้ดูตรงกระจกนะครับ ถ้าจะมีใครมาแซงนะครับ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับ ว่าจะมีรถมาแซงหรือเปล่า จะมีเฉพาะในรถที่เป็น luxury นะครับ นี่ ออปชั่นครบๆแบบนี้เลย นี่ครับ มีระบบการลื่นไถลนะครับ เอ่อ ตัวที่ปรับครับว่าใครจะมาแซงหรือเปล่ากดได้กดตรงนี้ปุ๊บ อ่า ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟขึ้นแบบนั้นเลย เป็น <coughs> push start แล้วนะครับคันนี้ นี่ มีนี่ด้วยนะครับ ไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction และหุ้มหนังแบบ multifunction ได้แอร์ auto นะครับ ปรับซ้ายขวาให้เลย นะครับ สะดวกมากๆ มีเฉพาะในรถที่เป็น lux เป็น luxury นะครับสำหรับตัวท็อป นี่ สายนะครับ power outlet มีให้ ที่วางแก้วน้ำเก็บแบบหรูหรานะครับ เป็นลายไม้นะครับ ก็มีที่ชาร์จแบตแบบไร้สายตรงนี้ด้วยนะครับ เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนคันนี้ ภายในสวยๆสีครีมนะครับทำให้รถดูกว้างขวางสามารถปรับเบาะไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยอย่างนี้เลย นะครับปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับสะดวก ช่องเก็บของใหญ่ๆ ที่ท่านไหนนะครับกำลังมองหา Camry เนี่ยผมแนะนำคันนี้เลย ต้องบอกว่ามันเป็น Camry ปี สิบเจ็ดเนี่ยที่ราคามาล็อตเนี่ยถูกมากๆ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แบบไม่ดาว อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังคันนี้มีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ พาชมด้านหลัง ด้านหลังกว้างขวางนะครับมีม่านไฟฟ้าให้แล้ว นี่นั่งสบายเลยนะครับเหมาะเป็นรถครอบครัวนะครับใช้ในครอบครัวได้นะครับเป็นรถบริษัทได้ นี่มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับสะดวกสุดๆนี่สวยๆสภาพดี เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกัน กุญแจนะครับได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry ด้วยนะครับ กุญแจ Smart Entry ก็คือเอ่อเขาจะ เวลาเราเดินเข้ามาหารถใช่ไหมครับเราสามารถเปิดทางด้านหลังได้นะครับแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องกดเปิดสวิตช์นะครับก็เอามือไปแตะตรงนี้นะครับก็สามารถปลดล็อกได้แล้วไปดูท้ายรถกัน สองจุดศูนย์ จี นะครับทะเบียนสวยด้วยสองเก้าห้านะครับทะเบียนสวยๆจำง่ายๆแบบนี้ นี่พามาดูท้ายนะครับท้ายใหญ่กว้างขวางนะครับ ผมพาดูนะท้ายเดิมนะครับนี่ไฟนะครับไทโคอิโตะยี่ห้อเดิมของโตโยต้าโรงงาน รอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบๆแบบนี้ เดิมแท้ไม่มีชนหนักมีความน้ำท่วมกระจกท้ายเดิมโตโยต้า ครับนี่รอยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบๆเลยนะครับ ตรงนี้ซีลซิลิโคนนิ่มๆนะครับเดิมแท้แน่นอน <coughs> รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เราคัดแต่รถเกรด A มาให้พี่ๆเลือกชมกันนี่ท้ายเดิมนะครับสเปคเนี่ยผมรู้ว่าพี่ๆถ้าสนใจ Camry เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสเปคมันมีมันมีอะไรบ้างแต่ที่ผมอยากให้ดูก็คือ มันเดิมหรือเปล่านะครับมันน่าใช้หรือเปล่าแต่ละคันที่ผมนำมารีวิวให้พี่ๆชมกันอย่างคันเนี้ยท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมแน่นอน พาชมด้านหน้ากันนะครับ เอกลักษณ์ของตัว Camry นะครับด้านหน้าเนี่ยผมชอบมากๆเลยเวลารีวิวเนี่ยง่ายนะครับเพราะว่า เขาจะเป็นตัวที่เปิดด้านหน้าแบบเป็นโช้คนะครับนี่มันก็เบาแรงผมนะครับมันก็เป็นโช้คไม่ต้องเปิดเกี่ยวขนาด Fortuner ราคาสูงกว่านี้ยังแบบเปิดเกี่ยวขาตั้งเลย นี่ให้ดูนะครับตัวเบ้าโช้คเบ้าโช้คนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงตัวครบๆอ่าให้ดูนะครับน็อตฝากระโปรงตัวแก้ม เดิมๆ เครื่องยนต์เสียงปกตินะครับไม่ได้มีเสียงสายพานดังหรืออะไรเลยนี่ให้ดูเครื่องยนต์ทำงาน <coughs> คันหน้าตรงนี้จะดูยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีพลาสติกนะครับแท้เดิมโรงงานหุ้มไว้แบบนี้เราทำความสะอาดห้องเครื่องให้แล้วนะครับรถสวยพร้อมใช้แล้วพี่ท่านไหนมีงบประมาณหกแสนกว่าบาทเนี่ยหกแสนห้าหมื่นเก้าพันผมแนะนำคันนี้เลย ตอนนี้เราไปซื้อได้แค่ <coughs> รถป้ายแดงนะเราได้แค่เอทีฟนะครับเอ่อเครื่องพันเดียวพันสองนะครับอันนี้ พี่ๆได้รถผู้บริหาร สองจุดศูนย์ รุ่น G ตัวท็อปนะครับของ สองจุดศูนย์ และ ออปชั่นนะครับ ฟังก์ชันครบๆแบบนี้ สวยน่าใช้ได้ไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime หรูๆ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง กระจกพับข้างไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับ ออปชั่นขาวภายในหรูหรา <coughs> ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน แบบไม่ดาวน์แต่ได้ถ้าพี่ๆดาวน์ก็จะผ่อนถูกกว่านี้นะครับ ใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้สักคัน ขับเที่ยวปีใหม่ เริ่มต้นปีด้วยรถหรูๆแบบนี้ ในราคาแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แนะนำคันนี้เลย ติดต่อ add ไลน์นะครับ พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย สวัสดีครับ